ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งญาติเข้ามาร้องเรียนนะคะว่าไปทำศัลยกรรมหน้าท้องแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะเอาไปดูเรื่องนี้กันนะคะคุณสลิสาสิงห์
ใช่ค่ะ
โอเค
สุขสวัสดิ์ค่ะเป็นญาตินะคะของนางสาวสิริกุลราศี
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่าสวัสดีหาข้อมูลเองเขารู้ว่าทางบ้านนะต้องห้ามแน่ๆเขาก็แอบไปหาข้อมูลเองมาตรงโฆษณา
ทรัพย์หรือว่าโบ๊ทอายุ 34 ปี พูดคุยกับทีมข่าวช่องวัน 31ค่ะหลังจากที่นางสาวสิริกุลเนี่ยไปทำศัลยกรรมตกแต่งไขมันหน้าท้องที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านเตาปูนแล้วเสียชีวิตแต่คลินิกเนี่ยยังไม่ออกมาให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ตายน้าของผู้ตายค่ะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผู้ตายเนี่ยรู้จักกับคลินิกดังกล่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทำศัลยกรรมไขมันหน้าท้อง
คลินิกเนี่ยได้ อ่า ทางคลิ
26 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทีนี้ระหว่างพักฟื้นที่คลินิกมีอาการปวดแผลพยาบาลก็เลยเอายาแก้ปวดมาฉีดให้ผ่านทางสายน้ำเกลือ
ตายนะฮะ
จากนั้นอีก 5 นาทีหมดสติ
ใช่ค่ะ
โอเค
เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
หมอก็เลยเข้าปฐมพยาบาลด้วยวิธี CPR
เพราะว่าสวัสดีหาข้อมูลเองเขา
แล้วก็นำเข้าห้องผ่าตัดเพื่อรักษาแต่อาการไม่ดีขึ้นทีนี้แหละประสานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินละให้มารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระแล้วย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากระทั่ง 8 มิถุนายน คุณสิริกุลก็เสียชีวิตลงนะคะเพราะสมองขาดออกซิเจนทีนี้ทางญาติเนี่ยก็กังวลค่ะเพราะว่ายังไม่ได้รับ
ตายนะฮะ
ใช่ค่ะ
การเยียวยา
โอเคได้ครับขอบคุณมากนะครับ
เพราะตอนนี้คลินิกรับผิดชอบแค่ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเดินทางของครอบครัว
เพราะว่าสวัสดีหาข้อมูลเองเขารู้ว่าทางบ้านนะต้องห้ามแน่ๆ
10,000 บาทเองก็เลยตัดสินใจเดินหน้าเอาผิดตามกฎหมาย
เขาก็แอบไปหาข้อมูลเองมาตรงโฆษณา
คลินิกเนี่ยได้
ค่ะ
อ๋อก็อยากให้น้องได้ความยุติธรรมอยากให้เขาเห็นว่า น้องอ่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลี้ยงทั้งยายเลี้ยงทั้งแม่แล้วก็มีลูกสาวเล็กอีกคนนึง
อืม
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านน้องจ่ายหมดซึ่งเดือนเดือนหนึ่งอะน้องมีรายได้เยอะมาก
อืม อืม
อยากให้เขาชดเชยให้คุ้มกับการสูญเสียไปของน้องอะค่ะ
อืมต้องการค่าชดเชยเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ค่ะ
คลินิกที่ว่านี้นะคะตั้งอยู่แถวถนนประชาราษฎร์เขตบางซื่อค่ะจดทะเบียนการค้า 28 กันยาปี 63 ทุนจดทะเบียน 4 ล้านบาทนะคะ
เสียใจด้วยอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวรอคำชี้แจงเพิ่มเติมจากในฝั่งของทางคลินิกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ